อนอ่ะ
ใส่สบายแน่นอน
ใส่แล้วก็ดูไม่ร้อนด้วยอ่ะ ดูน่าจะแบบว่ามันแบบ โปร่งสบายอ่ะ
มาใคร
ยี่ห้อชิคแบรนด์คาสันนะคะ
อุ้ย แนะแต่สิ่งที่มันน่าเล่าคือยืด ลองจับลองดึงดูเอาลองดึงดูเพื่อน
ยืด
เฮ้ยเพื่อน
มึงต้องยกสูงปุ๊บ
เพื่อนอุ้ย ดีนะไม่โดนหน้าไม่เป็นไร
เฮ้ยดีคือเนื้อผ้ามันดีมากผมไม่รู้จะอธิบายยังไงอธิบายเป็นว่าของดี
แน็กชอบใส่ไซส์เล็กหรือไซส์ใหญ่
ใส่4ชั้นแต่ว่าต้องบอกก่อนว่าของที่ขายในที่เราเอามาหลายๆครั้งคือผมใส่ไม่ได้ก็ต้องแต่ไม่เป็นไรเราก็มาแนะนำให้เพื่อนฟังเพราะของผมมันต้องไป overload size
โอ้มันแรงใช่ไหม
มันไม่ได้คือที่พี่เมื่อเห็นเนี้ยมันไม่ได้จริงๆแต่อย่างน้อย
ไม่ได้เหรอ นี่ก็ยืดเยอะแล้วนะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้อีก
ไม่ได้ไม่ได้ มันไม่พอผมพูดงั้นเอาเป็นว่าผมมาขายแนะนำให้เพื่อนละกัน
มันไม่พอมันไม่พอ
ไม่ต้องสงสารผมไม่ต้องสงสารผม
น่าสงสาร
มาต่อก็คือว่าดีของดีราคา80กว่าบาทซื้อยังไง
ยี่ห้อชิคนะ by คาสันนะคะ
เขาเรียกว่าทรงอะไรแบบเนี้ย อันนี้ทรงอะไรบ็อกเซอร์เหรอ
ไม่ใช่ทรงบ็อกเซอร์เป็นทรงแบบกางเกงในอีกแบบนึงอ่ะไอ้ที่แบบว่ามันเป็นแบบคือบางผู้ชายบางคนแบบ
อันนี้กางเกงเว้า
ว้าวอย่างเงี้ยกางเกงในกางเกงแบบสามเหลี่ยมนั่นแหละ
ว้าว และอันนี้เป็นกางเกงแบบสี่เหลี่ยมอันนั้นสามเหลี่ยม
กางเกงลิงแบบสี่เหลี่ยมก็คือชอบถ้าบ็อกเซอร์มันจะเป็นอีกแบบที่ผมใส่
อันนี้สี่เหลี่ยมแล้วแต่ชอบ แล้วปกติคนทั่วไปเขาชอบใส่กันแบบไหนคะไหนคอมเมนต์ให้ดูหน่อยอยากรู้
แล้วแต่คนแล้วแต่คนถ้าทั่วไปเลยใส่แบบนี้
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้เพราะว่าแบบนี้มันกินโครงเคง
อ๋อ
มันนิดนึงมันโครงเคงอยู่
เห็นภาพเลย
มันโครงเคงมันโครงเคง
ไม่แต่อันนี้เขาก็ชับนะ อันนี้เขาก็ชับอยู่นะ
แต่ผมจะบอกให้เลยแบบนี้ผู้หญิงไปใส่เป็นซับดีมากใครไปกองละครอ่ะไม่ต้องใส่แทนซับเพราะซับผู้หญิงอีกแบบนึงไอ้แบบนี้ผมว่ามันใส่แล้วมันดูสบายกว่า
진짜 좋다. 진짜 진짜 좋다가 뭐예요?
ใช่ไหมเวลาไป
ดีมาก
กง
ดีมาก
ดีจริงผู้หญิงใส่สบายกว่าด้วยผมจะบอกให้เพราะมันจะไม่ได้รัดเกิน
ดีมากจริงๆดีมากจริงๆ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  good good จริงๆ good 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 good
84 บาทนี่คือคุ้มมาก
ตัวละเหรอ
ถูกอ่ะ
เอาที่กามินเอาไปใส่เนี่ยของผู้ชายกามินก็ไปใส่เลย
Yeah จริงๆ good good จริงๆ
เนี่ย
จริงๆขา
สบาย
หนูยูต้องใส่เงี้ยสบาย
สั้นใส่ได้
สบาย
มันสบายกว่าซับของผู้หญิงเพราะว่ามันทำมาแบบสบายกว่าจริง
คือตอนนี้การมินเหมือนไอ้นี่แล้วอะคนสอนเต้นแอโรบิก
ยืดได้เยอะ เออ
เหมือนปะเฮ้ยเหมือนทรงเหมือนคนสอนเต้นแอโรบิกอะ
แอโรบิก가르치 는 선생님 같다 고 하
ไปเลย สอนไหม สอนแล้ว
저 에
셨 어요.
เต้นแอโรบิกดู
로빅 자격 증 있잖아요.
ไปไปไป
กามินีใบ
เบาะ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 
cer สอนแอโรบิกด้วยนะคะ
โอ้จริงอ่ะ
เห็นเปล่าเหมือนไหม สวย
กามินต้องสอนเขาแล้ว
ใช่ แล้ว
ต้องสอนแล้วแหละ
ไป
เฮ้ย แล้วเราจะเต้นกันเหรอ
ไปแน็กไปเต้นเร็วแน็กมาเต้นตามกามินเร็วให้กามินนำ
แอโรบิก
teacher teacher
선 가르쳐 달라고 하셨어요.
teacher ไป ไป
5, 6, 7, 8, 1,
ว่าโอเค
2,
โอ้ทำไมท่ายากจัง
3, 4, 5, 6, 7, 8. Again, again.
ไปเรียน นี่มันแอโรบิก Korea พวกคุณมาต่อแอโรบิกไทยมันต้องอย่างนี้ต่อหลังผม
อ้าว อะไรบิกไทยเป็นยังไง
พร้อม
7
1 2 3 4 5 6 7 8 9 1
8 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4
เราจะพบเจอได้ที่เวทีหลังโลตัสบิ๊กซีแต่เดี๋ยวนี้หายไปเยอะแล้วนะครับผมไอแอโรบิกเขาโอ้โห โอ้ยากเกิน
มีคนอยากดูแอโรบิก Korea อีกอ่ะ
แอโรบิก Korea
세타.
다 까먹었어. 지금 다 까먹었어요.
ลืมหมดแล้ว
네, 10년 전에 따서 다.
เพราะว่าเอาไปเซอร์มา10 ปีที่แล้ว
코리아 에어로빅은 되게 빨라요. 쉴 틈이 없어요.
แล้วก็แอโรบิกเกาหลีจะเร็วมากค่ะ จะไม่มีเวลาให้พักเลย
โอเคโอเคไหม
Again, again. 이거를 엄청 빨리 하는 거예요. 엄청 빨리.
แล้วต้องทำท่าเร็ว
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. เก่งมากเก่งมาก
กลับบ้านกลับบ้าน
นี่เลยค่ะ
เล่นกันไม่สงสัยคนที่นั่งแต่ละห้อยตรงนี้เลย แต่ละคน
อ้าวไหนนะขนมเปี๊ยะเมื่อกี้
เราอยากกลับบ้าน
คุกกี้มากินหน่อย
ถุงเท้าก่อนถุงเท้า
ถุงเท้า
ถุงเท้านะคะถุงเท้าค่ะสอนเทอมแล้วค่ะ
ลายลิขสิทธิ์
ใกล้เปิดเทอมแล้ว
เอาป้าแตงคุณครูเห็นสีอะไรคะ
คุณครู คุณครูมา เฮ้ยใกล้เปิดเทอมแล้ว ซื้อกันทันไหม อันนี้ทำไมเป็นไร อันนี้แบบกันลื่นทุกคน กันลื่นแล้วเป็นคิตตี้มีสองสีจำได้ มีสีชมพูกับสีขาวนะคะ มันทำไม
แม่งเหนื่อย
อ๋อ
เต้นเหนื่อยมากเลย
อ่ะทุกคน
ขายเป็นยกโหลนะคะ
ขายเป็นยกโหลโหลละเท่าไหร่นะคะ12คู่
ไม่เท่ากันค่ะ
อ๋อราคาจะไม่เท่ากันแต่ละไซส์นะคะ
อยู่ในตะกร้าเดียวแล้วเป็นมีย่อยนะคะตะกร้าเดียว
อ๋อหนึ่งตะกร้าหนึ่งตะกร้าที่ปักหมุดเอาไว้แล้วเข้าไปจะมีย่อยของแต่ละตะกร้าอีกทีหนึ่งนะคะ ของแต่ละชิ้นอีกที
เหนื่อย จริงด้วย
เออ
แม่งยังเหนื่อยเลยอ่ะ
อ่ะเอาซับเหงื่อก่อน
โอ้โหโอ้โหเหนื่อย
ซับเหงื่อไปนี่ Frozen ลายเอลซ่านะคะ ลายลิขสิทธิ์คาสันแล้วมันถูกจำได้อันนี้คือกันลื่นแล้วก็ป้องกันแบคทีเรียด้วยนะซักได้ 50 ครั้งเด้อ
ใช่
50 ครั้งที่คุณจะไม่เหม็นอับ พอ 50 ครั้งปุ๊บซื้อใหม่ ซื้อใหม่เลย และที่เราแบบยืดกันครั้งที่แล้วว่ามันเหนียวมากนะอุ้ยตรงอ่ะเหนียว
ใส่แล้วก็ไม่รักนะ
ใส่ไม่รัด
เออ
เท้าไม่เปื่อย
ไม่ทรมานคอ
ไม่ขาดแม่ถุงมือนี้ดีมากเพราะ
มันไม่ขาดง่าย มันหนา มันหนา นุ่ม เดี๋ยว
นี้ดีปิดเรียนข้อสอบ
เฮ้ยวันนั้นที่
มีเพื่อนมีคนเข้าฉาก
ที่
ถุงมือดี
เจ้าขุนทองมาแล้วมา
มามากามินกามินมา
แล้ว
แน็กสู้สุดใจทุกคนแน็กสู้สุดใจ
ไม่เอ๊ะถามคนนี้ตัวเขาไหนตัวไหนหมด
ตัวนี้หมดขายอื่น
อ๋อขายหมดแล้วเหรอคะตอนนี้เหลืออะไรบ้างคะ
ใส่มือใส่มือ
ขายถุงเท้าขาว
มือมือ
อ๋อถุงเท้าขาว อ๋ออ่ะถุงเท้าลายลิขสิทธิ์
ใส่ดิดิ
ทุกคนถุงเท้าลายลิขสิทธิ์ในราคาที่ถูกมากๆนะคะ ลองไปกดตะกร้าดูนะ
มันเล็กไป
มาเวลหมดแล้วอาคิตตี้ทุกคนคิตตี้กับถุงเท้าข้อยาวที่แบบเด็กผู้หญิงชอบใส่กันสวยๆไหนไหนอะไป เจ้าขุนทองมาแล้วมาแล้วมาแล้วอารุณเบิกฟ้านกกาโบยบิน ออกหากินล่าเริงแจ่มใสเราเบิกบานรีบมาเร็วไว้ยิ้มรับกันให้ยิ้มให้แก่กันนะตรึงตรึงตรึงตึงเพื่อนเพื่อนขับหน้าพี่น้องขาปู
ทำอะไรอยู่อ่ะ
พี่น้องท้องหนูบ้าง รายการสุขสันต์เจ้าขุนทองขับแล้วนั่น ขับแล้วนั่นทั้งสองมากัน ไอ้ยินดีปีดา บางร้องบางเล่น ทั้งเต้น
โอ้โทษที่พาเล่นเลยไม่รู้
จงพา
มาขายถุงเท้าคาสัน
นะคะเหลือถุงเท้าธุรกิจอันนี้ที่เป็นสีดำค่ะ
ถุงเท้านักธุรกิจผมบอกเลยว่าใครที่ชอบใส่รองเท้าหนังอะไรเงี้ยคือเหมาะเพราะว่ามันตัวนี้มันระบายมันระบายดีด้วยนะ
นี่ปกติเขาขายคู่ละนี่นะคะ ราคาคู่ละ110 บาท
จริงป่ะ
110 บาทแล้วในนี้ในไลฟ์นี้เท่าไหร่คะโหลหนึ่ง894 บาทค่ะ โหลหนึ่ง894
โอ้โหน้อยมาก
ถูกมาก
ดีมาก
โอ้ย
เขาเรียกว่าพนักงานออฟฟิศหรือคนที่ต้องแต่งตัวแบบเป็นทางการเขาต้องใช้ถุงเท้าแบบนี้นะที่ต้องใส่รองเท้าคัช
โอ้
ใครชอบก็ได้เพราะบอกว่าไอ้ถุงเท้านี้มันระบายดี
ไหน
ดีมันระบายดีแล้วเนื้อผ้ามันดี
พี่เจมใส่บ่อยอะลองดูซิ ดีไหมดีจริงไหม
ไหนดูขอบขอดูขอบ
ระบายดีจริงว่ะ
เออ
เข้าห้องน้ำไปเลย
อ๋อ
ระบาย
ครับ
ไอ้
ตก74 บาทต่ออันค่ะ
74 บาทต่อหนึ่งคู่
74 บาทต่อหนึ่งคู่
ถูกมาก
ป้ายนี่คือ 110 บาทนะคะ เหลือแค่ 74 บาทต่อหนึ่งคู่ คุ้มมาก
เออกับถุงเท้าคุณภาพนะคะ
ซื้อไป12 คู่เลยใช้ไปทั้งอาทิตย์แล้วค่อยซักทีเดียวนะคะ ทุกคนไปค่ะ ซื้อ
วันนี้ถูกกว่าวันก่อนอีก
ให้นะจ๊ะทุกคน
คือคิตตี้หรือมาเวลอะไรทุกอย่างเป็นลิขสิทธิ์แท้นะคะ
ของแท้
โหลละ395 บาทนะคะ แล้วก็ตกคู่ละแค่3
คู่ละ 32 บาทนะคะ
เอาง่ายๆคือถูกกว่าคุณไปซื้อที่อื่นอ่ะ ถ้าซื้อในไลฟ์นี้คือถูกมากๆเลยนะคะ เรียกว่าซื้อไปเก็บไว้เลยใครมันกำลังเปิดเทอมแล้วด้วยอ่ะซื้อให้ลูกๆก็ได้ซื้อไว้ใส่เองก็ได้ซื้อไปทำงานก็ได้นะคะ คุ้มยิ่งกว่าคุ้มอีกคุ้มมากๆนะคะลดเยอะมากๆจริงแล้วคุณภาพดีจริง ๆนะคะ ใครอยากได้รีบกดที่ตะกร้า
น่ารักมาก
เลย
น่ารักมากเลย นี่คือซานริโอ มิกกี้มาเวล ตะกร้าเพิ่มแล้วรีบกดกันนะคะ ถูกมากเลยนะ ถุงเท้าคุณภาพดีของคนไทยนะคะ
สวยมาก
ให้เวลา10วิสุดท้ายในการเลือกซื้อนะคะ ก่อนที่เราจะไปที่ของต่อไปนะคะ ข้างหลังนี้มารอแล้วเสื้อของเรานะคะ
เอ้ยเสื้อ
ใครอยากได้ลำโพงกดหนึ่งเดี๋ยวกลับมาเปิดมาโชว์ให้ดูอีกรอบหนึ่ง
ถุงเท้านี่ตก32 บาทเองนะคะ
ใช่ 32 บาทนะคะถูกมากเลยนะกับของถูกลิขสิทธิ์ คุณภาพดี
โอเค โอเคให้เวลา10วิสุดท้ายนะ10 9 8 7
รีบกดตะกร้ารีบจ่ายเงินค่ะ
2 1
อยากขายสีขาวให้ขายสีขาวหน่อย
อ่ะสีขาว
ถุงเท้าสีขาวอันนี้ถุงเท้านักเรียนผู้ชายนะคะนักเรียนผู้ชายเนาะอันนี้ถุงเท้านักเรียนผู้ชายนักเรียนผู้ชายทุกคนต้องใส่อยู่แล้วอันนี้นะคะถุงเท้าสีขาวนะ
คาสันเนี่ยเป็นเนื้อผ้าที่ดีถ้าใครที่ชอบเสื้อยืดอยู่แล้ว อันนี้คุ้มค่าแน่นอนและที่สำคัญคือ ราคาเพียงแค่ตัวละ100เท่าไหร่พี่ ขอแป๊บหนึ่ง
อ๋อ
184 บาทเป็นอะไรที่คุ้มค่ามากเพื่อนๆไม่ต้องตกใจนะครับผมใครไม่ได้แต่งหน้ากล้องนี้ไม่รอดนะครับ
จากตัวละ 390 บาท เหลือแค่ตัวละ
จากเกือบ
184 บาท
จากเกือบ
นะคะ
400 เหลือเพียง 184 บาท ผมจะบอกว่าคุ้ม
แล้วสีเป็นพาสเทล
มาเนื้อผ้าดีใส่สบายใส่สบายแน่นอนนะครับ ดีนะครับ คือใครที่ชอบเสื้อยืดสบายๆเนี่ย ใส่ได้เลย
เออเดี๋ยวนี้ผู้หญิงเขาฮิตใส่เสื้อ oversize ด้วย
ใช่ ใส่แบบนี้ได้ผู้หญิงก็ใส่ได้สบายเท่
cotton ร้อยใส่สบาย
ๆเออ
ค่ะ
100% นะ
1,000 บาท
cotton 100%
ใส่
หน้าแม่งไม่ได้แต่งหน้านี่แม่งไม่รอดจริงนะ
และซื้อครบ 1,000 บาท ได้แก้วคาสันไปทุกคน ซื้อครบ 1,000 บาทนะคะ รับแก้วคาสันนะคะ
กลัวกล้องไหนก็รอด
รับแก้วไป
เสื้อตัวนี้เป็นแบรนด์ชิคนะคะ เป็น by คาสันนะคะ
นะคะ
ผ้าดีนะคะคุณภาพดีไม่ต้องห่วงเลย
นี่
คาสัน
เพื่อนๆกดถุงเท้ารวมกับเสื้อได้เลยนะคะ1,000ได้แก้วไปเลยค่ะ
มีทั้งหมด 10 สี
เจมโชว์หน่อยค่ะว่าใส่แล้วมันจะ
ใส่แล้วแบบ
ยังไง
ใส่แล้วหล่อมากเวอร์
ไหนดูซิ
อ่ะดูพี่เจมส์ก่อน ดูพี่เจมส์ก่อน
คือจะหล่อแบบนี้เลย
คือผมบอกว่าคือพี่เจมส์ใส่เนี่ยก็ว่าหล่อแล้ว แต่ดูพี่แน็กใส่
โอ๊ย
ถอดเลยถอดเลยถอดเลย
ไม่คือผมบอกก่อนผมไม่ได้อยากเปรียบเทียบให้พี่เจมส์เสียใจหรืออะไรแต่คือดู
ลำบากใจมาก
คนที่ใส่เสื้อยืดแล้วสวยจริงมันต้องเป็นแบบนี้
ใช่
แขนหน่อยแขนหน่อยแขนหน่อย
ไม่ยอมกันเลย
เก่งไหม
เฮ้ย
เสื้อยืด
เออเออ
คือจะเห็นว่าแบบ
อ๋อ
มาหน่อยเพื่อนบอกมาเป็นแบบต่างชาติเป็นต่างชาติไป
อ๋อเป็นแบบเป็น high school เออ high school high school ชาลี high school
อ๋อ high school
ความหล่อ
ใส่แล้วจะหล่อแบบนี้เลย
ความหล่อความไร เออ
หนุ่มๆว่าไง
ไม่กล้าอยู่ใกล้เลยอ่ะ
184 บาทเท่านั้นกดเลยค่ะ
โคตรเท่อะดูดิ
184 บาท จาก 390 บาทนะคะ
มันไม่ได้ติดน้ำแข็งมาผมก็ไม่รู้มันเย็นไหมนะพี่
เออ
อากาศได้ดี
ใช่ มันระบายเหงื่อได้ดี
เอาเป็นว่าเนื้อผ้ามันสบาย เนื้อผ้ามันสบาย เอาไปนอนใส่ปิดตาดีเลย
เสื้อ ผ้ามันนุ่มนิ่มนะ
เนื้อผ้าดีนะฮะ
เราก็จะนุ่มแบบนี้เลยนะ
คือ
เย็นนะเนี่ยมันจะเย็นเย็น
โอ้โหดูสะอาดขึ้นมาเลยผม
แล้วแบบไม่ใช่ซักครั้งเดียวแล้วขาดนี่เขาเย็บแน่นนะ pattern ดีนะคะ มีโค้งอย่างดีนะ
ขายไปได้200กว่าตัวแล้วค่ะ
อุ้ย
เสื้อพัก
เฮ้ยแต่มันใส่ดีจริงตัวนี้
นี่ผู้หญิงมันใส่สบายๆได้
นี่ มีป้ายชิคด้วย มีป้ายชิคนะคะ สวยนะ ผ้านุ่มนิ่มนะคะ
เหลือเท่าไหร่นะ
ไหนเสื้อซับเด็กหญิง
ลาเวนเดอร์
ไหนคะเสื้อซับเด็กหญิง อ๋อ อันนี้เด็กผู้ชาย
เฮ้ยน่าสนใจมากนะทุกคนมึงมันพิเศษนะเสื้อคอสนะอันนี้สวยสวย
ไปอ่ะ ต่อไปเป็นเสื้อซับ เสื้อซับ
ฮัลโหลสวัสดีครับ ฮัลโหลสวัสดีครับ
เด็ก
ฮัลโหลสวัสดีครับ ฮัลโหลสวัสดีครับ
กางเกงใน กางเกงซับในเด็กผู้หญิง
Baby?
คิดคิดคิด
아니 baby 찰리 입어야 되네 찰리.
ฮัลโหลสวัสดีครับ
Baby ชาลี
Baby 찰리.
เออเออ
ใส่กางเกง
อ๋อแต่ผู้หญิง
นะคะใส่แน็กกางเกงที่ใส่ได้ไหมกางเกงใน
No no no
ใส่ไม่ได้เลย
ไม่ใช่คนแบบนั้น
อันนี้เป็นไซส์
แบบนั้น
ไซส์เด็กนะคะ เล็กไปเนาะ
โอ้ยนี่หมวกเหรอ นี่หมวกเหรอ
กางเกงในเด็
อ๋อ
ก ใช่ไหม
เฮ้ยกามินโอเค
Yes, good good. สวยมาก
เออโอเคเลย
เสื้อเด็กปะเนี่ย
โอ้ยน่ารักเอ้ยเอ้ยไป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 อ่ะชอบชอบชอบจัดเอ้ยเอ้ยหนึ่งสองสาม five four six เอ้ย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 
ไก่ย่างถูกเผา ไก่ย่างถูกเผา เออ มันจะถูกไม่เสียบ มันจะถูกไม่เสียบ เสียบ
เดี๋ยว
ซ้าย เสียบตูดขวา
ร้อนจริงๆร้อนจริงๆร้อนจริงๆ
ให้โปรแกรมขายกางเกงน้องผู้หญิงกัน
เออ
สาว
แต่กัดกัด
จริงๆ100 kilogram.
ราคา224 บาทนะคะ
ก็คือเป็นไซส์นี้เลยเนาะเป็นไซส์นี้เลยเนาะเด็กผู้หญิงใส่ตัวนี้น่ารักมากเลยมันจะ
ว้าว ว้าวไหนอะไม่ไหนไหน
เ
เฮ้ยให้มีไม้เว้ย
ขายกางเกงลิงเด็กผู้หญิงครับ
เนื้อเสียงบงเบสทุกอย่างดีหมดเดี๋ยวผมปิดเบสให้ดู แล้วก็เปิดเบสเพิ่มเสียงเลยให้แม่เพิ่ม
มาเพิ่มแล้วเพิ่มแล้ว 3,300เลยนะคะหรูหราหมาเห่า
จากช็อป3,300ในไลน์นี้เหลือ2,100 2,500วันนี้2,500
ฉันได้บอกให้เธอได้เข้าใจ ว่ารักนั้นต้องจากสิ่ง
อันนี้กินซิงค์ใหม่เข้าไปด้วย
คงดีกว่าจะหากว่าฉันได้บอกได้พูดออกไป
ทุกคนครับ
ว่ารักของฉัน
พี่รักหล่อพี่รักหล่อ
อยาก
เข้ามา
อยากให้เธอเข้าใจ
เฉพาะรายนี้เลยนะคะ
ได้โปรดช่วยฟังฉันและอย่าเพิ่งจากไปไหน ฉันรักเธอ รู้สึกอย่างไรกับคำคำนี้มันมีค่าพอ ทำให้เธอฟังและรักฉันไหมฉันรักเธอ จะอาจจะมองว่าคำมันดูซ้ำๆและไม่สนใจ
ทุกคนส่งใจครับ with you with you
ไรวันนี้ฉันอยากรัก
เมื่อกี้ยังบอกละมุนละมุนอยู่เลย
เฮ้ยเพลงนี้นี่คนกำลังออกเลยได้ออกให้หมดเลยชื่อเพลงอะไรวะเพลง เปลี่ยนเพลงไม่เอาเลยอ่ะ ปิด บอกให้ว่าคุ้มค่าตัวนี้ราคาเพียงแค่ 2,000 เท่าไหร่ 2,400 บาทสำหรับผมนักฟังลำโพงมาเนี่ยจะบอกให้ว่าตัวนี้ถือว่าสุดยอดแบตเตอรี่ทนทานและที่สำคัญคือเสียงเนี่ยเทียบระดับผมไม่อยากบอกแล้วกัน ไม่อยากบอกแล้วกัน
รู้อยู่
มันมาจาก
อันนี้เขียว เขียว
ตัวนี้ดีเลย
สีเขียวว่าสวยแต่มันหมดแล้ว
เอาหมดแล้ว
ทีมคุณนี่ไป test sound บอกว่าดีเลย ดีเข้าเลยดีเข้าอันนั้นเลยดูทรงก็รู้
ดีจริง ไม่รู้จะบอกไงว่ามาจากที่เดียวกัน
โอเคงั้นเอาแล้วกัน สีเขียวหมดแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวกันเอากลับเอง
เฮ้ย
มิดอีกแล้วเป็นมิดอีกแล้ว
ได้อย่าแย่งกัน
อย่าแค่พูด
อ่ะ
อยู่บ้านพี่ต้องทำเลย
อยากขายของก็เข้ามาไอ้หนู
เอาไปเลย นี่ โอ้โหอันนี้คือติดไมค์
ติดไมค์
สวย
สีเขียวอย่างสวย
Yes ชอบ
อันนี้สีอะไรวะ
อันนี้
สีดำ
รอเขาเปิดเพลง
โฟกัสมาเอาสีเขียว
รอเพลงเขาก่อน
มาลำโพงตัวเล็กเท่าไหร่ครับพี่ 1,400 กว่าบาทผมจะบอกให้ว่ามันคุ้มค่ามันตัวขนาดนี้ระบงเบสทุกสิ่งทุกสิ่งทุกอย่างมันอ่ะของมันดี ราคาเต็ม 3,900 2,900แม้แต่อันนี้คือ 1,400 บาทผมบอกเลยว่าใครที่กำลังมอง
ฝากกดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ